ครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผม คลิปนี้ก็ผมสิมาเว้าเรื่องประทับใจเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี้ที่แม่นุชเพิ่นตำส้มตำให้อีหล่าเนาะครับเนาะ ป๊าดคลิปแต่ละคลิปนี่บ่แม่นน้อยๆเด้ครับ เพิ่นตำส้มตำให้อีหล่าเนาะครับเนาะ คลิปนั้นน่ะที่ว่าแม่นุชถ่าย แตกแตกหลายแตกแสนภายในชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็คลิปที่ว่า เพิ่นถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งหอมแก้ม YouTube นะครับเนาะ อันนั้นแตกล้านครับ แตกล้านแล้วครับ ภายในมื้อหนึ่งแตกล้านเลย โอ้สุดปังอีหลีว่ะเมื่อวานมีนุชแม่นุชเพิ่นตำส้มตำให้ลูกสาวนะครับเนาะ โอ้เป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่ง เป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะที่ว่าแม่นุชเพิ่นเฮ็ดให้ลูกสาวเนาะครับเนาะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะครับเนาะไผเห็นก็ฮีลใจนำนะครับไผเห็นก็ฮีลใจนำฮีลใจคือว่ามันเป็นหยังล่ะเอิ้นเกี่ยวกับ FC เพิ่นมักจั่งซี้ไหมครับ มักโมเมนต์โมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อกับแม่กับลูกคู่นี้เนาะครับเนาะ หมายถึงพ่อโจแม่นุชอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคันได้เฮ็ดคอนเทนต์หรือว่าให้ได้เฮ็ดหยังให้กันเนี่ยเป็นอิหยังที่ FC เพิ่นมักเนาะครับเนาะ FC เพิ่นเพิ่นมักเพิ่นมักเบิ่งมันมันดีต่อใจไหมครับนะเมื่อวานนี้ผมเบิ่งในคลิปป๋อมแปมเนาะครับเนาะพี่น้องผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่งเนาะครับ ไปเบิ่งป๋อมแปมลำเพลิน Official นะครับเนาะไปเบิ่งเด้อมันเป็นหยังที่ <coughs> เฮ็ดให้ FC จั่งเรานี่ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มบ่หยุด ผมเบิ่งว่าหั้นเจ็ดหมื่นนะครับสิแตกแสนแล้วคลิปป๋อมแปมนะคลิปที่ว่าแม่นุชเพิ่นตำส้มตำให้ลูกสาวเมื่อวานนี้ตำส้มตำให้บัดนี้พี่เล่เพิ่นก็ไปเอิ้นลูกสาวเนาะครับเนาะแม่นุชให้มาตามไปกินข้าวมาฮอดอีหล่าก็บอกว่าโอ๊ยหิวอย่างแรงเลยแม่ เพิ่นได้ยินลูกสาวเพิ่นจ่มนะว่าหิวข้าวหิวข้าวอยากกินส้มตำเพิ่นก็จัดให้เนาะหน้าตาสีสันนี่บ่ต้องบอกเลยครับ โอ้เลาเฮ็ดกับข้าวเป็นตากินดีครับ จัดจ้านนะครับเนาะ คือจั่งคลิปที่ว่าผมลงให้เบิ่งนะครับ พ่อโจไปหยอกอิหล่าอุ๋งอิ๋งน่ะ คลิปที่ว่าผีกกกล้วย อีหล่าใส่ใส่ชุดสีเขียวแล้วก็ไปหยอกลูกสาวเพิ่นว่าผีกกกล้วยผีหยังนี่ โอ้ผมเอาไปลงนี่ คนเบิ่งหลายแสนเลยครับ เป็นตาออนซอนเนาะ อีหล่าเฮ็ดหยังก็ปังเบิดเนาะ มาลัยล้านก็แตกแล้ว ช่องพ่อกรรชัยเลาไลฟ์สดให้อีหล่า เปิดวงก็แตกล้าน ปิดวงก็แตกล้าน คือว่าผมงึดจั่งซี้นะครับ เอฟ ซี อีหล่าน้อย เอฟ ซี พลังเงียบนี่ครับ สุดยอดเลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของโชคลาภเนาะครับเนาะ ผมยังงงว่าอีหล่าเป็นผู้ใด นางคือมักให้โชคให้ลาภพ่อๆแม่ๆตลอดเลยไหมครับ มันเป็นหยังที่หวยลาวนี่ไอ้แม่อันประเทศเพื่อนบ้านเนาะครับเนาะ เสี่ยงดวงประเทศเพื่อนบ้านก็แล้วกัน ผมบ่เว้าเรื่องนั้น เดี๋ยวมันสิผิด มักออกตลอดเลย แบงก์โดยเฉพาะแบงก์เนี่ย เงินอีหล่าได้ให้ไผ แบงก์มักออกตลอดเลยครับ จักเป็นหยัง เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่ง นางมักให้โชคลาภกับพ่อๆแม่ๆเนาะครับเนาะ วันที่สิบเก้านี่ก็สิมีงานมีตติ้งเนาะครับ พบปะฟังลำกินข้าวฟังลำแบบใกล้ชิดเนาะครับ ศิลปินเนาะครับเนาะ สิบเก้า อยู่ในโดมเนาะครับเนาะ ฝนตกอิหยังก็บ่ต้องย้าน เพราะว่าเขามีกางเต็นท์อยู่นะครับ กางเต็นท์แล้วก็ผู้ใดเข้าไปบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดเนาะครับเนาะ ผมก็ไปบ่ได้ครับ ช่วงเปิดวงปิดวงนี่บ่เคยไปนำเขาจักเทื่อ ซื้อแต่บัตรกลุ่มปิดเบิ่งในไลฟ์สดเอาครับ อยากไปอยู่ครับ แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องงานนะครับ มันยาก ไปบ่ได้ ใจก็อยากไปทุกเทศกาลนั่นแหละครับ เดี๋ยวถ้าอีหล่ามาวันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้ คือทั่วกทมนี่สิมาไกล อยู่ตลาดรวยทรัพย์ เคหะบางพลีนี่ครับ อยู่ตลาดรวยทรัพย์ ทางไปลาดหวาย ว่าสิไปให้กำลังใจนางอยู่ครับ ผู้ใดไปได้ก็ไปเด้อครับเด้อหน้างานนะครับวันที่สิบเก้านี่งานมีตติ้งนะครับวันที่ยี่สิบงานเปิดฤดูกาลนะครับอยู่หม้องเก่านะครับสนามกีฬากลางบ้านแพงนะครับเนาะผู้ใดเคยไปก็สิฮู้อยู่แล้วนะครับเนาะส่วนผมยังบ่ทันเคยไปจักเทื่ออยากไปเนาะครับเบิ่งเปิดวงจั่งซี้ปิดวงจั่งซี้มันมันอลังการไหมครับปีละเทื่อนะครับเนาะผู้ใดไปถือว่าโชคดีหลายได้ถ่ายรูปนำอีหล่าได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะเดี๋ยวอีหล่ามาใกล้ๆนี่สิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อครับเด้อถ่ายคลิปมาฝากพี่ฝากน้องทีมงานมังสโลปิงปิงเพิ่นก็ไปตลอดแหล้วครับทีมงานพี่วุฒิทีมงานหลายๆทีมงานเนาะครับเนาะแต่ว่ามันทีมงานบ้านฮักเนาะครับเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี คือจังผมนี่แหละครับ เอฟ ซี ผมติดตามวงย้อนย้อนอีหล่านะครับเนาะตอนแรกก็รู้จักอยู่แต่ว่ารู้จักวงก่อนอีหล่านะแต่ว่าบ่ค่อยได้ติดตามหลายนะครับเนาะพอมารู้จักอีหล่าปึ๊บโอ้ก็เลยแบบได้สัมผัสเป็นแฟนคลับของวงไปในอัตโนมัติครับวันนี้มีสองวงก็ติดตามทั้งสองวงนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อครับเด้อเบิ่งคลิปฝากติดตามแหน่เด้อครับเด้ออีหลาน้อย เอฟ ซี อีหลาน้อย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับอยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อสุขสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ